สวัสดีครับ อยู่กับฟาร์มเจริญทรัพย์ครับ พามาชมปั้มน้ำมันนะครับ อันนี้อยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ ลำปลายมาศนะครับ อันนี้อยู่ที่อำเภอลำปลายมาศนะครับ ที่ถ่ายคลิปที่แล้วนะครับ เป็นการยกเสานะครับ ยกเสานะครับ วันที่ 9 เนาะ วันที่ 9 เดือนมกรา อันนี้วันที่ 10 เดือนกุมภานะครับ นี่ครับ 1 เดือนนะครับ มาดูผลงานนะครับ 1 เดือนจะเสร็จแล้วนะครับ อันนี้หยุดไปหลายวันอยู่นะครับ เวลาทำจริงอยู่ประมาณ 10 กว่าวันนะครับ เพราะว่าเรามีงานอยู่หลายที่เนาะ ก็ต้องวิ่งสลับกันนะครับ มีงานอยู่หลายที่นะครับ เราจะมีปั้มน้ำมันอีกสองที่นะครับ ที่ต้องทำนี่ครับ ที่แรกจะไม่ได้รับเยอะนะ เพราะว่าไม่ค่อยว่างนะครับ เราจะรับแค่พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ อันนี้ก็ถือว่าก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ จากสุรินทร์มานะครับ ประมาณ 200 โล 150 นะครับ 150 160 โลนะครับ ทีมช่างก็วันนี้ต้องมานอนแล้วนะครับ จะเก็บงานให้เสร็จนะ จะขึ้นฝ้าใส่ไฟนะครับ ให้เสร็จ อันนี้เทพื้นนี่ก็คือเจ้าของเขาจะเป็นคนออกส่วนที่เหลือนะครับ อันนั้นก็อยู่ที่เจ้าของเขาจะเทต่อหรือเปล่าครับ ส่วนของเราก็อยู่ที่โครงสร้างกับออฟฟิศนะครับ แล้วก็เทพื้นเสร็จแล้วครับ ส่วนของเรานะครับ อันนี้ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนเสร็จเดี๋ยวจะถ่ายให้รอบหนึ่งนะครับ อันนี้คืบหน้านะครับ 10 กว่าวันนะครับ ทีมช่างเราก็เร่งเต็มที่นะ ส่วนทางนู้นก็จะเป็นห้องน้ำ อันนั้นห้องน้ำก็เจ้าของบ้านเขาก็หาช่างมาทำแล้วนะ อันนี้อยู่ติดเขตสี่เลนเลยนะนี่ นี่พื้นที่ตรงนี้กำลังแจ้งการไฟฟ้าไปแล้วนะครับ ให้มายกสายไฟขึ้นนะ อันนี้ก็ปูนขัดมันนะครับ เรามีเครื่องขัดมันให้นะครับ ก็ถ้าจะเทเราก็เทให้นะครับ เทพื้นต่อ มาดูตู้ ตู้ใหม่เลยครับ มือหนึ่ง โอ้ เฉพาะตู้มันก็ 300,000 กว่าบาทแล้วนะ สองตู้อะนะครับ ใครบอกว่า <laughs> ทำไมหมดเยอะ อันนี้ราคาอยู่ที่ 1 ล้านนะ รวมทุกอย่างนะ ก็ได้เยอะอยู่นะครับ ถือว่าถูกแล้วนะครับ พร้อมใบอนุญาตนะ ถูกสุดๆ แล้วแหละนะ คนอื่นเขามีแต่ ถ้าไปเทียบกับ PTT เอ้ย PT พวก ปตท. มันก็ หลัก10ล้านแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ อันนี้หลัก1ล้านนะครับ ล้านเดียวนะครับ พร้อมขายเลยนะครับ อันนี้จะเป็นตู้ของทูนะครับนี่ อันนี้มือหนึ่งครับใหม่แกะกล่องนะครับ นี่ครับ เป็นตู้ที่ยอดฮิตนะครับ ใช้ดีนะครับ ใช้ดีสุดแล้วนะครับ ในโซนปั๊มน้ำมันนะครับ 2GL ครับ 122 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น 95 กับดีเซลนะครับ ก็วางท่อเสร็จหมดแล้วนะครับ เหลือเทสแรงดันนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นลายท่อไปด้านหลังครับ ก็ 95 จะฝังดินนะ ส่วนดีเซลก็จะ 10,000 ลิตรนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ 95 เป็น 5,000 ลิตรนะครับ ฝังดิน อันนี้ก็ในออฟฟิศเสร็จแล้วนะครับปูกระเบื้องเรียบร้อย เหลือใส่ประตูกระจก วันนี้เราจะมาทำฝ้านะครับ ทำฝ้าทั้งสองอย่าง แล้วก็ฝ้านี้ด้วย ก็ 2-3 วันนะครับ ก็จะเห็นผลแหละ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือผลงานนะครับ หลายๆคนก็สอบถามเรื่องปั้มน้ำมันนะครับ ผมไม่ค่อยมีเวลาถ่ายนะ เดี๋ยวผมมาส่งทีมงานเสร็จผมก็จะกลับคืนละนะ ไปดูงานทางนู้นต่อนะครับนี่กำลังเอาของลงอยู่ โอ้ ลูกค้าโทรตามอีกแล้วครับ อ่ะโอเคนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ปั๊มน้ำมันนะครับ ก็ติดต่อได้นะครับ ฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับ โซนอีสานนะครับ โซนอีสานนะครับ โอเคนะครับ ลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ฟาร์มเจริญทรัพย์ สวัสดีครับ